สีขาวเริ่มกินทำลายหน้าเบี้ย สีแดงกินรักษาตำแหน่งเบี้ยคู่ขนาน สีขาวทิ่มเบี้ยซ้ำเข้ามา ฝั่งสีแดงเปลี่ยนเป็นฝ่ายบุกด้วยเบี้ยคู่ริม สีขาวดึงความสนใจครับผม กินกลับเข้ามา สีแดงใช้โคนกินโต้ตอบ สีขาวทิ่มเบี้ยขึ้นมาครับ ฝั่งสีแดงทิ่มปิดไป สีขาวขยับเรือ ฝั่งสีแดงขยับม้า สีขาวยกเรือขึ้น ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวซ้อนเรือ สีแดงถอยเม็ด จากนั้นสีขาวครับ กินแลกเรือ สีแดงถอยม้ากิน สีขาวขยับโคน ฝั่งสีแดงเดินม้า สีแดงครับ เอาม้าแลก1โคน1เบี้ย แล้วสีขาวก็เอาโคนขึ้นมาครับ สรุปไม่ได้กินเบี้ยนะครับ จากนั้นสีขาวเดินเม็ด สีแดงกิน สีขาวกินไล่เรือ ฝั่งสีแดงดึงเรือกลับ สีขาวหงายเบี้ย ฝั่งสีแดงเดินม้าไปถามต่อม้า สีขาวรับแลก สีแดงใช้เบี้ยกินไล่ม้าอีกตัว ม้าขาวลุก สีแดงจับขุน สีขาวกินโคนสีแดงครับ ตีลุก สีขาวขยับคืบขึ้นมา สีแดงจะไปกินเบี้ยด้านหลัง สีขาวเข้าทำเกม สีขาวตีลุก สีแดงใช้เม็ดบัง สีขาวขยับเรือ สีแดงเดินเม็ด สีขาวเดินม้า สีแดงเดินเม็ด สีขาวใช้เรือกด สีแดงขยับขุนชิดเม็ด สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงใช้ขุนไล่เรือ สีขาวใช้เบี้ยผูก สีแดงหงาย สีขาวทิ่มหงายอีกตัว ฝั่งสีแดงจึงตีรุก สีขาวขยับขุน สีแดงจับม้า สีขาวกินรุก สีแดงหลบ สีขาวเดินม้า สีแดงเอาเรือถามต่อ สีขาวจึงปิดเกม ลุกจน